เนี่ยท่านก็ลองดูเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ปั่นอย่างเดียว เราเช็คมาแล้วก็โอกาสมันมีมากกว่าแล้วก็ควรที่จะผมคิดว่านะในส่วนตัวมันก็ช่วยได้เยอะมันช่วยได้เยอะอยู่แล้วล่ะ สวัสดีครับอยู่กับ soodbets สล็อตนะครับวันนี้จะพาไปดูว่า soodbets เขาใช้งานกันยังไงนะจ๊ะวันนี้จะเล่นสล็อต ที่ดูที่เปอร์เซ็นต์ที่สูงๆก่อนสักนี่แล้วกันสัก 97% สวยเลยฮอลัสไอ เมื่อเราเช็คเสร็จแล้วเราก็เข้าเกมให้ถูกต้องด้วยนะจ๊ะ โปรแกรมนี้ใช้ง่ายนะครับแค่เช็คสถานะเสร็จแล้วเราก็เลือกเกมให้ถูกต้องแล้วก็เข้ามาเล่นตามปกติเลย ไม่ว่าจะโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ท่านก็เล่นตามปกตินะครับไม่ต้องใช้เทคนิคเดี๋ยวท่านสังเกตดูดีว่าผมเล่นเนี่ยผมไม่ได้ มีเทคนิคอะไรเลยผมก็เล่นตามปกติ เลยว่ามันใช้งานไม่ยากอ่ะคือเราเช็คมาแล้วโอกาสแตกของมันนะ 97% อ่ะ โอกาสแตกมันสูงอ่ะ เราก็เล่นตามปกติไม่ต้องใช้เทคนิคนู่นนี่นั่นนะ เล่นไปเรื่อยๆคือเรารู้ว่าเราเช็คมาแล้วว่ามันโอกาสแตกมันสูงนะมันแตกแล้ว แป๊บเดียวมันแตกแล้วเนี่ย ยังไม่ทันเลยคือเราเช็คมาแล้วโอกาสที่เราจะ โดนนะมันน้อยก็เราเช็คมาแล้วว่ามัน 97% นะโปรแกรมมันใช้ง่ายและที่สำคัญมันใช้ฟรีมันเป็นสูตรฟรีอ่ะ ถ้าใครสนใจโปรแกรมเช็คสถานะแบบนี้ก็แอดไปเลยที่ @sbt77 นะจ๊ะใส่แอดข้างหน้าด้วย แค่ท่านแอดไลน์ไปเช็คสถานะก่อนเล่นแล้วเข้าเกมให้ถูกต้องตามที่ท่านเช็คมาแล้วท่านก็เล่นตามปกติไม่ต้องใช้เทคนิคท่านสังเกตดีผมหมุนอย่างเดียวปั่นอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย ปั่นอย่างเดียวปั่นอย่างเดียวคือโอกาสแตกมันสูงอ่ะเราค่อนข้างที่จะชัวร์มากกว่าเราคือการเล่นมันต้องใช้เทคนิคอะไรบ้างแหละ แต่ละคนแต่นี่ผมไม่ได้ใช้เทคนิคผมใช้ ตัวช่วยมากกว่าใช้คำว่าตัวช่วยว่ามัน ว่าโอกาสการแตกของเวลานั้นตอนนั้นอะไรยังไง ไม่ยากนะใช้งานไม่ยากโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ใช้งานปกติเลยตามที่ท่านเล่นปกติแค่ เปิดแอปของsoodbetsขึ้นมาเปิดโปรแกรมของsoodbetsขึ้นมาเช็คสถานะเสร็จเข้าเกมให้ถูกต้อง ก็เล่นตามปกติเลยไม่ต้องได้แล้ว10 free spin โอกาสชัวร์มันมากกว่าท่านก็ ลองพิจารณากันดูเดเพราะว่ามันผมลองแล้วมัน work ค่อนข้าง work อะแอปเนี้ยโปรแกรมเนี้ย นั่นแตกอีกแล้ว คือเล่นปกติเลยนะสังเกตดีๆ ถ้าใครสนใจก็แอดไปได้เลย แอดไลน์ไปที่ @sbt77 นะหรือไม่ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ ใช้งานไม่ยากใช้แทบจะปกติทุกอย่าง เนี่ยท่านก็ลองดูเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ปั่นอย่างเดียว เราเช็คมาแล้วก็โอกาสมันมีมากกว่าแล้วก็ควรที่จะผมคิดว่านะในส่วนตัวมันก็ช่วยได้เยอะมันช่วยได้เยอะอยู่แล้วล่ะ แต่แม่งฟรีด้วย <laughs> มันให้มาใช้ฟรีเราก็แค่แอดไป S S @sbt77 เปิดโปรแกรมขึ้นมาเช็คสถานะนู่นนี่นั่นว่าเกมนี้เท่าไหร่ จะเล่นเกมนี้ไปปุ๊บตั้งกับเปิด เล่นตามปกติเข้าเกมที่ท่านเช็คให้ถูกแค่นี้ท่านก็เล่นตามปกติ แตกเนี่ยผมแตกมาเล่นแป๊บเดียวในกี่นาที3 นาที ผมแตกมาเนี่ย 18,200 โอกาสแตกแต่มันก็เอาคือเรารู้ว่ามันแตกโอกาสแตกมันเยอะเนี่ยหรือแตกมากแตกน้อยก็มันก็แตกอ่ะ คือมันช่วยได้เยอะคือผมถ้าผมไม่นี่ผมก็แนะนำนะมันใช้งานง่ายปกติทุกอย่างเลย ไม่ได้ใช้เทคนิคนู่นนี่นั่นผมเห็นเขาใช้บอกให้ใช้เทคนิคนู่นนี่นั่นครับผมว่าอันนี้ไม่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเล่นปกติเลยอ้าวแตกแกะ ตายงี้ตายวันนี้กูรวยตาย เสร็จวันนี้สลบชัยแตกโอ้โห บวกยาวเลย แตกอ่ะ ถ้าใครสนใจสูตรฟรีๆนะโปรแกรมเช็คสถานะฟรีก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแอดไปที่ @sbt77 นะจ๊ะ ใส่ข้างหน้าด้วย ก็แค่เปิดแอปเปิดโปรแกรมเช็คเสร็จเล่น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 อย่างเดียวไม่ต้องใช้เทคนิคนู่นนี่นั่น เล่นอย่างเดียว เล่นตามปกติเลยตามที่ท่านเล่นปกติอ่ะที่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเอาง่ายๆผม ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรตัวช่วยมันคือตัวช่วยที่ดีอ่ะ ถือว่าแจ๋วอ่ะ <laughs> ตัวเลขมันก็เห็นผมเล่นให้ดูเนี่ยคือที่มาเล่นคลิปนี้มาเล่นก็เล่นให้ดูเลยว่าสูตรเบ็ดเนี่ยมัน ท่านลองเอาไปคิดเองแล้วกันนะถ้าใครสนใจก็แอดมาแล้วกันนะครับ @sbt77 soodbetsสล็อต